สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน วันนี้สาวดำพารวยนะคะจำเป็นจะต้องมาตอน กลางคืนตอนค่ำๆแบบนี้แหละ ถ้ากลางวันน่ะเขาไม่อยู่นะคะเพราะว่าพักนี้น้องเจี๊ยบเขาจะไปโคราชบ่อยนะคะ สาวดำก็เลยมาตาม โอ้ว่าจะมาเอาไอ้ นั่นร้านนี้มันไม่อยู่ต้นนี้ นะคะก็เลยมาตามเอาตัวเลขกับน้องเจี๊ยบ เขาซื้อหวยเป็นนะคะแฟนคลับจำไว้นะคะเขาจะซื้อเลขเขามีแค่ หางเดียวหรือบางครั้งก็สองหางแต่มันเลขใกล้เคียงกันแต่เขาก็วิ่ง เล่นวิ่งนะคะงวดเมื่อกี้เนี่ยเขาก็ไม่ขาดทุนอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเขาวิ่งนะคะ เราเลขเขาให้อะไรมาไม่รู้กับสาวดำก็จำไม่ได้แล้ว <laughs> นะคะรู้สึกจะมี3มี6ใช่ไหม เขาวิ่งไงจ้ะคือก็จะวิ่งแบบนั้น ทีนี้เราก็ไปตามดูถามดูเนาะสาวดำก็ไม่รู้ว่าเขามาหรือยังเขาอยู่หรือเปล่า โอ้สาวดำจะมาเอากับข้าวร้านนี้ ร้านใหญ่ๆนั่นนะตอนนั้นทำอร่อยเขา ปิดไปแล้วตอนไหนร้านที่ว่าอยู่ นั่น เหลือแต่ร้านนี้ร้านนี้ไม่เคยเข้านะคะ ไม่เคยเข้าแต่สาวดำก็ไม่รู้ว่าจะ อร่อยหรือเปล่าเนาะร้าน ก็ปิดบ้านไปไหนเนาะเนี่ยน้องสาวดำว่าจะมา กินต้มยำกุ้ง <laughs> นะคะ ให้มีแรงสักหน่อย โอ้เดี๋ยวไปแวะซื้อกุ้งเอาไป ให้เขาต้มไว้ที่บ้านดีกว่างั้นน่ะเนาะ เดี๋ยวนะ สาวดำมาหาลุงเกปลาเผานะคะลุงเกปลาเผาไม่รู้ไปขายตลาดนัดไหน นะคะ ลุงเคปลาเผาก็ไม่อยู่นะครับรถผ่านมา สูตรของลุงเคปลาเผาก็ นั่นนะคะ ให้มา3หางงวดที่แล้วเนาะไม่เข้า เข้าเลขวิ่งเข้าเลข6นะคะ แต่ตอนนี้ไอ้ นี่มัน ปกติลุงเคปลาเผาขายอยู่ตรงนี้นี่นะ ไม่มีเขาไปขายตลาดนัดแน่ๆเลย นะคะ ขายตลาดนัดแน่ๆเลย อ๋อ ขายตลาดนัดหมดแล้วพี่น้อง แม่ค้าอยู่นี่หายหมดเลยแสดงว่าเขาไปขายที่ตลาดนัดนะคะ ขายตลาดนัด นี่ ตรงนี้ก็วันนี้ไม่ขาย ตรงนี้ก็ลุงเคปลาเผาปกติถ้าลุงเคปลาเผาอยู่ไฟก็จะ ไฟแสงสีเขาสวย จะรู้เลยว่ามา นี่ไม่มีเลยนะคะ ไม่มีเลย ไปหาร้านน้องเจี๊ยบเรานะเพราะว่า ร้านน้องเจี๊ยบก็น่าจะปิดหรือยังก็ไม่ทราบอย่าเพิ่งปิดนะอย่าเพิ่งปิดนะเอาไปจ้ะไปเลยจ้ะไปเลยจ้า ไปเลย ไปเลย ลุงกีปลาเผาไม่อยู่ นี่มันคืออะไรเนี่ย กีปลาเผาไม่อยู่นี่มันไปซื้ออะไรเนาะ โอ้ยอยากกินต้มยำกุ้งไหมวันนี้ กินต้มยำกุ้ง นี่ก็เลยอ๋อซื้ออันนี้สักหน่อยเถอะเอ้า อะไรน้ำเต้าหู้ไปกินมันจะมีแรงอยู่ หมดแล้วติลูก หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ <laughs>
นี่มันน้ำขิง
เอาน้ำขิงลูก
เอาบ่จ้า
จ้าไอสังขยาอะไร มานี่ลูกมานี่
ขิงเป้านะคะ
เดี๋ยวละไอ้นั่นมีไหม
ตัวหวยอ่ะ
ไอ้ที่เราเอาขนมปังจิ้มกินนั่นไงนั่นไง
มีค่ะ
แกเอานั่นกับขนมปัง
ขนมปังหนึ่งชุด
จ้า
แล้วก็
น้ำขิง
หนึ่งถุง
ค่ะ
จ้ะ
โอเคลูกโอเค เอาแล้วแฟนคลับจ้า น้องเจี๊ยบ นั่งคุยโทรศัพท์เธอเลออยู่นู่นน่ะ ถ้าคุยโทรศัพท์เขาจะไม่จบง่ายเลยนะ <laughs> แล้วถ้าจะรอเขาคุยจนจบเนี่ยมันน่าจะไม่ได้ง่ายหรอกสาวดำก็จะลงไปถามเลยดีกว่า ลงไปถามเลยดีกว่าเพราะว่าเขาได้ตัวไหน นะคะเพราะว่า ลงไปถามเลยเพื่อความนั่นถ้ารอก็ นานเขาถ้าโทรศัพท์ นี่ก็จะไม่วางง่ายหรอกคุยเป็นชั่วโมงอะนะคะ คุยเป็นชั่วโมงเลยร้านน้องเจี๊ยบ <laughs> เออ ร้านน้องเจี๊ยบ สวัสดีจ้าลูกสวัสดีค่ะสวัสดีลูก เพื่อน มอตะคุยสะอุกสะอุยเถอะเนาะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ แป๊บนึง
อ่ะ คุณแม่มาบูจักหวัดดีได้ลูกเนี่ย หวัดดีมันเป็นจิตจลักษณะที่แม่
สวัสดีค่ะ โอ้ยเดี๋ยวแป๊บ
มันจะต้องเอาแซตีกันแล้วตอนนี้ ไอเอาอันไอ
แอปเปิล
แอปเปิ้ล
แล้ว 4แพ็คไอ้4แพ็คแล้วแม่วะ
อาจารย์แอปเปิ้ลไปอันใบ พระตะลูกอยู่บ้าน
ไปได้อยู่เด้อ
เท่าไหร่ลูก
บ่
แอปเปิ้ล
200ค่ะ5 4 20 200 บาท
อัน จ้ะได้เลขอะไรงวดเนี้ย
764ค่ะป้าดแบนท้องติ่มอยู่ใช่ไหม
764 นะ โอ้ยบดธรรมดาเลยคุณแม่
งวดที่เราได้200,000 กว่าติ
260,000
เด้
จ้ะ
ป้าดรวยๆเลยเจ้า
เอาก็หักค่าซื้อออกอัน60,000
เด้
ก็ได้กำไร200,000
วันนี้ซื้อตัวใดแม่
คุณแม่ คุณแม่ไปขออยู่ไอ้ไหทองคำแหมไหอันปู่ย่าทองคำไหโบราณนะ
จ้า
เห็น95
95
จ้ะ เห็น95บัดนี้
ฮานงวดที่แล้วหนูซื้อยังหลายเลยได้9559น่ะหนูฝันว่าเลขมันออก
ฝันว่าออก59ว่าติ
แม่นจ้ะ
อ๋อจ้ะคุณแม่ไปก็เห็นโตเบ้อเร่อเลย
95
อยู่ในคลิปคุณแม่ลงไปแล้วอันไหโบราณนี่ล่ะได้ยินข่าวบ่
หนูบ่ได้ยินแต่ว่างวดที่แล้วแม่ได้53มาจากไหโบราณนี่แม่นติที่แม่ถูก
บ่แม่น
ฮะ
หวยซองตั่ว
เจ้
ชุดใหญ่น่ะชุดใหญ่ที่คุณแม่ถูกน่ะ
53ตัวเดียวเลยติแม่
เขาให้มาห้าหาง เขาให้มาห้าหางลูกไม่มี35 45แล้วก็อิหยังอีกบุสามหางน่ะ
จ้า
แต่ว่าคุณแม่ซื้อหลายหม้องหรือหม้อง
ได้200,000กว่าอู้
จ้ะก็
สุดยอดสุดยอด
ได้200,000กว่าอันมันเป็นหวยซอง
จ้า
ซองใหญ่หวยซองใหญ่ลูกซอง5,000ก็ออกกันน่ะผู้ออกกันผู้ละ200 300หารกันน่ะนะแล้วเราก็ซื้อมา
จ้า
มันก็คุ้มอะลูก มันก็คุ้ม
เจ็บเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวอันเว้าเรื่องนี้
อืม โอ๊ยอันนี้หวานหวานคุณแม่นั่งกินหมดคืนจนลิ้นเปื่อย <laughs> คุณแม่ซื้อไปมื้อนั้นกิโลหนึ่งอะ
จ้า ฮัลโหล
นั่งกินจนหมดน่ะคุณแม่ <laughs> คนเดียวจนหมดน่ะ
เออวางก่อน
เอาไปลูก
เอาหมดเลยแต่แม่ เมาเนี้ยถึงเด็กหลายๆนะ
นั่นแหละ มันสิบ่ปากเปื่อยติลูก <laughs> ห้ามใจบ่ได้ลูกนั่งกินเนี่ยกินจนว่าหมดจั่งค่อยนอนเมื่อคืนเนี่ยแม่น่ะโอ๊ยคุณแม่ว่าเอ้ามาตั้งเป็นคนแบบนี้ติวะ
ว่าเปื่อยดอก แม่จะบ่ทายเจ้าเนี่ยเจ้างามผู้ดีเนี่ยเจ้าบ่ไล่สดเจ้าเนี่ย ฮะ
เอาแม่เฮ็ดบ่เป็น
อ๋อกะหันกากล้องใส่เจ้าของนั่นจ้ะ
หันหน้ากล้องใส่เจ้าของ
แม่น
อืม
ผู้งามปะเนี่ย
โอ๊ยคุณแม่หันจั่งใดเนาะบัดนี้
กัด
เดี๋ยวจะฟ้าวเด้ออัน <laughs> อ๋อที่ว่าอั่นแล้วเราก็ถือออกแบบนี้แม่นบ่
แม่น
แล้วก็บัดนั้นสิไปคุยกับอีหลานได้ ก็สิเห็นแต่เจ้าของตั่ว
ก็มาคุยนำหนูก็เอากล้องออกมาจ้ะล่ะเนี่ยจับกล้องไปหันไปทางแม่แหม
อ๋อ หันเอาจั่งซี้น่ะ
แม่น
โอ้ ติเออเดี๋ยวคุณแม่มา
ไล่แต่คนอื่นเนาะเจ้าของก็บ่ไล่นะ
<laughs> คุณแม่เฮ็ดบ่เป็นแหมลูก <laughs> อ๋อติแม่นแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
เอา
อ๋อบ่ต้องใส่ขานำแม่นบ่ลูก
บ่ต้องใส่ค่ะ
ต้องใส่
ก็จับ หันไปหาเจ้าของส่ำนั้นซื่อๆมันก็เห็น
จับจังไหนเนาะบัดนี้
หันหน้ากล้องไหมแม่
จังซี่บ่
ใช่
สายกล้องอยู่ทางใดบัดนี้ เดี๋ยวมันสิบังเด้อน่ะ
นี่แม่ก็จับตรงนี้แม่ค่ะมันบ่ได้บังเลยแม่น
จับตรงนี้ติ กล้องอยู่นี่วะ จ้ะเห็นอีหล่ะอ๋ออีหล่ะ
เห็นแม่เลย
ให้อีหล่ะเห็นคุณแม่นะ
จ้านั่นแหละเห็นทางนี้
เห็นบ่ <laughs> เจ้เห็นบ่
ก็ยังเห็นชัดเจนแม่นค่ะ
เห็นบ่ลูกอ๋อนี่ติเขาเอิ้นไลฟ์สด
เห็น งามพร้อมแม่น
<laughs>
มีอัดวิดีโออันบ่
จ้าถ่ายวิดีโอได้นี่
อ๋อนึกว่าจะไลฟ์สด
ถ่ายเอาอีหล่าคนงามแล้วไปออกกัน
โอ้
ช่อง
หนูแต่อยากอายคนหนูบ่ได้งามเนาะ
<laughs> แฟนคลับ บ่แฟนคลับมันถามหาขนาดเลยอันพี่สาวดำไปตามเอาเลขกับร้านน้องแก๊บผลไม้
<laughs>
ทุยว่าตั้งแต่ออกโอ้นี่เห็นคุณแม่อีหล่าเห็นคุณแม่แล้วเนาะ
จ้า
เป็นผู้จังไหนล่ะ <laughs> โอ้กันเนาะเอาเห็นแล้วเห็นแล้วท่านผู้ชม
งามผู้งาม
เดี๋ยวเด้อบัดนี้คุณแม่ก็กลับมาเนาะ
แม่น
<laughs> กลับมา
นั่นแหละเหมือนเดิม
นั่น โอ้ย <laughs> เห็นแล้วบัดนี้เนาะ ค่ะท่านผู้ชมวันนี้น้องเจี๊ยบได้764นะคะ ไม่แน่นะคะสาวดำได้มา95อาจจะออก บนล่างก็ได้แล้วไม่รู้มัน
95 สวย
95สวยได้ที่อันนั้นนะลูกคุณแม่ไปเอาที่ไหโบราณน่ะที่เขาได้ที่เขาถูก53กันทั้งหมู่บ้านอยู่ไอ้ บ้านท่าสวรรค์ตำบล ศาลาอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนี่แม่ลูก
วันนี้ได้95มาแม่แต่ว่างวดที่แล้ว
คุณแม่น่ะไปซอง
หนูฝันนั่นแหละฝันว่าเลขออก9559นะ
อ๋อ เลยซื้อละ
ซื้อว่าซานซื้อบักหลาย
ซื้อบักหลายตัวละ5,000วันนี้
บ่ถูก
ฮะ
แต่งวดที่แล้วบ่ถูก
บ่ถึง แล้วออกถึงวันนี้ละเออ <laughs> วันนี้
วันนี้บ่กล้าซื้อหลายดอกย่า
<laughs> แต่ว่าได้วิ่งอยู่น้องลุงเนาะ โอเคเท่าไหร่นั่น
90 บาท
ให้คุณแม่
80 บาท
จังได๋มาให้คุณแม่กะบ่ให้
ก็อยากขายหลายๆแหละ
บ่กะว่าบ่
เพราะว่าโดนๆมาเที่ยนึง
โดนๆจะคุณแม่มาหาลูกทุกเที่ยได้คุณแม่มีงวดที่แล้วน่ะบ่ได้มาโอ้ลูกบ่อยู่อ่ะ
หนูบ่อยู่เพิ่นค่ะเพิ่นไปโคราช
เออ อีหล่าไปโคราชคุณแม่ก็ มาแล้วแต่ร้านปิดบ่เอ้าไปไสอีกเนาะบัดนี้เนาะว่า โอเคนะคะแฟนคลับที่รักทุกๆท่านมาตามหาน้องเจี๊ยบเจอแล้วนะคะคน
มาอุดหนุนผลไม้หน่อยนะคะ
จ้ามาอุดหนุนผลไม้นะคะที่ร้านน้องเจี๊ยบที่อำเภอแวงน้อยเป็นร้านเดียวเท่านั้นมีร้านเดียวนะคะที่ใหญ่เนี่ยนะคะมีผลไม้ทุกอย่างขายดิบขายดีนะคะสาวดำก็มาติดตามเลขสวยๆให้แฟนคลับทุกๆงวดที่แล้วไม่ได้มางวดที่แล้วนุ่น อยู่ สกลนครนุ่นนะคะน้องเจี๊ยบก็ไม่อยู่น้องเจี๊ยบก็มีแต่ให้เลขมานะคะแล้วก็ไปหาลูกสาวลูกชายที่โน่นนะคะนี่นะคะแฟนคลับจำไว้นะคะร้านน้องเจี๊ยบผลไม้มีร้านเดียวเนี่ยนะคะที่ร้านใหญ่นะคะขายดีขายดีทุกอย่างผลไม้ก็สดนะคะอัธยาศัยดีนะคะทั้ง2-3คนเลยนะคะทั้งผัวเมียพูดภาษาชาวบ้านเนาะทั้งสามีภรรยานะคะแฟนคลับที่รักจ๋าขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะสวัสดีจ้า